สวัสดีครับ ก็ อยู่กับผม Mike Tarot ดูดวงออนไลน์นะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ เท่าไหร่นะ <laughs> อ่ะช่างมันไปก่อนนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ต่อจากคลิปวัดพระยาสุเรนนะครับผมก็แนะนำสถานที่ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญมากอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือโบสถ์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมข้างในนะครับผม แต่ถ้าใครมาแล้วนะครับก็อย่าชมเฉยๆนะครับ ก็เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาพระประธานในโบสถ์ด้วยนะครับ พอเราเดินเข้ามาในโบสถ์เสร็จปุ๊บนะครับผม เราจะพบว่าเห็นพระศรีวลีเถระเจ้าอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะมีบทสวดให้นะครับ แล้วก็มี กล่องร่วมบริจาคทำบุญให้ตรงนี้นะครับ อันนี้หน้าโบสถ์นะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปในโบสถ์แล้วนะครับ ตอนนี้มีคนกราบไหว้อยู่นะครับ ขออนุญาตนะครับ เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นในโบสถ์นะครับ ส่วนของในโบสถ์ก็จะเป็นพระประธานนะครับ ผมก็จะเป็นพระต่างๆนะครับ ผมหรือว่าพระสามฤดูก็มีนะครับ ผมแล้วก็คาถาบูชาพระประธานคาถาบูชา พระต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้นะครับในโบสถ์นะครับ ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ที่สนใจ เข้าวัดทำบุญนะครับ ผมก็มาที่วัดพระยาสุเรนได้นะครับ อันนี้อยู่ในส่วนของในโบสถ์นะครับ เดี๋ยวต่อกันที่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ